แล้ว อันเล็ดน้อง
กับมันว่าศีลข้อห้าสุราเมรยะคนใดใจพระตึงบอกเอามากินบอกว่าสุราและเฮโรอีนกัญชามาฟินตึงห้ามเด็ดขาดกินเหล้านักละมันจังปาเสียกินเบียร์นักจะเกิดทะเลาะวิวาทศีลข้อห้าอันตรายไร้กาจข้อห้าว่าสุราเมรัย
ข้อ5นี่สุราเมรัย
ใช่แล้วสิ
ห้ามกินเหล้า
สุราสุราก็แปลว่าเราสุราสุราก็แปลว่าเรากินเข้ากินเข้าระวังเป็นโรคแข็ง
คอบักแข็งแล้ว
กินเข้ากินเข้าระวังเป็นโรคตับแข็งกินตึงเมื่อเช้ากินตึงเมื่อแรงกินเฮือจ้างกินอู้เฮือจ้างอู้ เราของมันมีดีกี่กินแล้วแหงบ่มีเมียจะหนีตัวจู
กินเหล้ากับบ่ได้กะ
มาได้มันยุง
อ้อนหมอ
มันมาแย่หยังแย่หยัง
เปิ้นว่ากะโซรานั่นเป็นของนามีปิดเฮากินน้อยกินนิดน้ำมันปะพอเป็นยางกินเอาหมอกก็ลื่นเลืองวิญญาณกินเอาก่อนนะคนละเล็กนัดละน้อยก็น่ากินอย่างปี้ไอ้งาวัดดำนะกินเอาใจตั้งป้อนนาปอดน้อยเฮามาซอเฮามาจ้อยก่อนบากินสักน้อยบาดูตั้งกินนม
อย่างใหญ่ อันละวะ โอ้กินนมไผ่
ขอนมชะน้อยหรอ
นมไหน
กินนมชะน้อยหรอ
โอ้นมไหน
นมในขันตั้งถ้าอยากกินข้าวละเฮ้ย
การมานมนี่
นมนี่ไม่กิน
ฮะ
มันบูดแล้ว
อ๋อหูได้ได
ถามไปแจ้ตะกี้นี่
อ๋อ
กับเปิ้นว่ากะโซราพ่อก็ห้องว่าเล่ากินเข้ากินเข้ามันอู้ม่วนนะจาวานกินเข้าไปมันตึงม่วนตึงงอนกินหมอกอู้กันเป็นอ่องอ่องเอเอที่เสียนะดอกหมากที่ขากะดอกปอกเอาโหนใส่จังชอจะนอนเบนเปเว
อันละวะ ว้าย
กะจี กันแลน้อง
ดีก็เล่าบัดดีก็เล่าคนตายเหม็นเล่ายังเอาขี้เหล้าไปหามกินน้อยกินนิดมันอย่าไปเป็นอย่างกินแก้เจ็บหลังเจ็บแอวเจ็บน่อง ตูบเอ้ยตูบเงินละจะยุบละเป็นตูบมุงตอ
ตูบเอ้ยตูบเฮือนละจะ
ตูบ เงินละจะยุบละเป็นตูบมุงตอ
ละเป็นตูบง
มีสตางค์บ่ได้แปลงเฮือนใหม่
โอ้มีสตางค์ละบ่ได้แปลงเฮือนใหม่
มีสตางค์บ่ได้แปลงเฮือนใหม่ค่ำไม่แรงไม่กระเดียวจะโดนคอนปอ
โอ้ยใจเย็นๆน้องให้ไปใช้กินนอกดู กินน้อยเดียว
รุ่นนี้แม่ค้อนปอนหาว่าบักกัววะกัวพริกแด้เม็ดเดียวอะเจ้าบักเข้าใจเนอะ
เฮ้ มันก็กลัวกาเว้ยเอาเข้าตายเลย
พริกแต่มันติดแก่นโคกอย่างปุ๊บ
นี่ว่ามันเข้าตานี่ถ้าจะกลัวขนาดนะ
เอ้ยสาวเออเอ้ยเออเอ้ยสาวเออเอ้ยเออเอ้ย
สาวเออเอ อสาวเออเออ
ไอ้บัดเจเคยกินเหล้าเมาอย่างปอดต
อะไรวะ
ัวเมื่อเจ้าไอ้ซอกกินยาพอคำแรงมาปากันกินเหล้า
เซ
เมื่อคืนสลีดอย่างนกยันแต่ว่าเมื่อวานเงาละนกเก้า3
ย
วันน้ำมาได้อาบ
อะไรว่า3 วันน้ำบ่ได้อาบ
3 วันน้ำมาได้อาบเจ้าใครเอามีดลวดปาดขลำหัว
โอ้โหโอ้มันจะมาปาดได้ไหนปาดละสุยใจไหน
ฮะปลูกบะเขือไว้บนโทกแกนเท่
เอาบักเขือได้มาช่วยแห่ได้ไปได้ พอจะไปมาให้ไปขี้เหล้านะมาสอบหัวก่อน
แต่ว่า ไอ้ห้าขี้เหล้า
ได้มากอกขวดละ
ไอ้ขี้เหล้าหลวง
ได้ไม่ได้ชอกกันนะก็มาหัวจ้ากันเนี่ยสายาห้าอย่างหัวก่อน
ไอ้ยัง
ไอ้แจ็คชอกชิวอย่าง
อีหน่อยเขาลอยนะหูก่อน
ลอยไปไหน
มิว
บอกนะ โอ้ยชอแล้วบ่เฮ้ย
ว่ามาเลยไอ้ใจวัดการแล้วการแล้วมา
หาถึงสู้กะวันนี้นะ
สู้กะ
ละก็จะไปว่าละฮะเป็นนาขี้เหล้าตายเป็นนาเหม็นเน่าละขี้เหล้าก็ไปแหม
เอ้า
ข้ากินเหล้าบัดใจจะมาว่าลุงลังมันเนี่ยคือไผ่จังมันเนี่ยคือไผ่ด่างานเป็นนางานตายก็ขี้เหล้าหมูเฮาลากผีไปเผาขี้เหล้าก็นำหน้าหาผีที่โซไปหมกในป่าจาก่อนมามีหมู่แห่แน่ในจะมาทำ
อัลละวะอัลละวะ โอ้โห ขอร้องเถอะหาว่าขี้เหล้าเนี่ยก็แม่กรรมการร้อนๆนี่
ขอเตอะนะ แต่กะ ก็เหล้ามันดีนี่กินแล้วใจกล้ากินก่อนฟ้าผ่าละมันก็ได้เหมือนกันกินเหล้ากินเบียร์บักเคยเสียสตังค์หันแห่เมาตึงวันตั้งแห่บักเคยเสียง
อันละ
แต่ว่าก็กินกับไอ้มอยแต่ว่าก็กินกับไอ้มอยวันนี้เจ้าปล่อยเปิ้นก็ตึงจะเลี้ยง
แต่ว่าก็กินกับไอ้มอย วันนี้อาจารย์ด็อกเตอร์จะเลี้ยงเบียร์วันนี้
เอาแน่นอนอย่างนี้ เล่นเนาะ
ฮั่น
อันมาละมาละ
อีแม่มาชอบฮั่นฮั่น
เอ้พ่อเอ้ว่าอีแม่มาตัวหาใช่กัน
ฮั่น มันตุ้มออกตุ้มใจไผ่จะเหมือนข้าเจ้าได้หัวขี้เล่าข้าเจ้าตึงว่าบ่ไหวบ่หูเป็นกรรมละเป็นเวรอันใดตอนเอากันใหม่ๆก็หัวใจสดชื่นบักกองหยุดไปกันเมินไปหัวเจ้าเริ่มออกลายหัวใจโคมคืนปิ๊กเข้ามาบ้านเด้อเด้อดื่นดื่นห้องแม่แม่เด้อ
อีแม่มาเอว โอ้ ยังมาชอแล้วมาชอแล้ว
เย้ โอ
โอ้ขอบ้คุณครับรางวัลน้ำใจปั่นมาหนึ่งใบของแม่อย่างนอซ้ำใส่เสื้อลายบัตตันได้พอมาไปเดียวสร้อยคออย่างโซ่ล่ำจ้า
ขอบพระคุณเจ้าขอบคุณเจ้า โอ้
นะ